เมื่อวานผมนั่งคิดอยู่ผมนั่งดูอยู่แล้วผมแบบวันนี้ผมไลน์บอกส้มว่าเดี๋ยวเราจะมาทำเลยผมเชื่อว่าเส้นนี้เราน่าจะกินกับอาหารญี่ปุ่นก็ได้กินกับอาหารไทยบะหมี่แห้งก็น่าจะเข้าอยู่ส้มมานวดแป้งเก่งมากเพราะว่ามานวดผัวทุกวัน หน้าช้ำมาเลย
โอ้ยตะเกียบน่ารักมากเลย
จะเก็บเซเลอร์มูนของน้องผมนะครับคือมันอาจจะฟังดูเหมือนแบบใช่เหรอวะผมทำเมนูอื่นยากกว่านี้ฮะเมนูเนี้ยผมให้ top เลยนุ้ยที่ผมทำช่วงหลังเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการครัว อ้ายฟานนะครับแตะทำไมอยากแตะเฉยๆครับ อ่ะตอนเด็กๆผมโคตรไม่ชอบเลยนะก๋วยเตี๋ยวอะโตขึ้นมาผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากมันเป็นเหมือนแบบ feel แบบยิ่งกินยิ่งชอบไปเรื่อยนี่โตขึ้นมาหมาย16 17นะชอบกินก๋วยเตี๋ยวตลอดโดยเฉพาะพวกบะหมี่แห้งเส้นหมี่ แห้งเนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำชอบโคตรคุกคิกก็ได้แต่คือผมชอบแห้งๆไปเลยกับก๋วยเตี๋ยวน้ำไปเลยนะครับแล้วผมก็มานั่งคิดดูแบบผมชอบกินเส้นที่เขาขายที่เยาวราชอ่ะท่านผู้ชมจำชื่อมันไม่ค่อยได้อ่ะเกี๊ยมอีป่ะมันเหมือนลอดช่องอ่ะเหมือนลอดช่องแต่เป็นแบบเป็นสีขาวอ่ะเป็นเส้นโคตรอร่อยนะครับผมก็ชอบมากๆคือผมเป็นคนชอบกินแป้งและชอบอะไรที่มันเป็นเส้นๆแบบนั้นอ่ะผมก็เลยมานั่งคิดดูว่าแล้วอาหารอิตาลีผมชอบกินอะไรผมก็ชอบกินพาสต้าแต่เส้นโปรดผมอ่ะคือเส้นญ็อกกี้ คือเส้นที่มันทำเอามันฝรั่งอ่ะมาผสมกับแป้งเป็นเส้นนุ่มๆอร่อยๆผมชอบกินมากคราวนี้ผมก็มานั่งคิดดูแล้วทำไมเราไม่ทำแบบเส้นแบบนี้กินกับอาหารเอเชียบ้างกินกับก๋วยเตี๋ยวไทยบ้างก็เลยมานั่งคิดดูเดี๋ยววันนี้ผมอยากจะมาทำเมื่อวานผมนั่งคิดอยู่ผมนั่งดูอยู่แล้วผมแบบวันนี้ผมไลน์บอกส้มว่าเดี๋ยวเราจะมาทำเลยก็วันนี้เราจะมาลองทำกันดูนะครับจริงๆเราจะทำผมเชื่อว่าเส้นนี้เราน่าจะกินกับอาหารญี่ปุ่นก็ได้กินกับอาหารไทยบะหมี่แห้งก็น่าจะเข้าอยู่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่าจะ work อยู่แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะทำแบบ feel ง่ายๆนะครับเป็นเหมือนแบบเส้นแห้งๆหน่อยมีน้ำมันนิดนึงนะครับแล้วก็มีความเผ็ดๆนิดหน่อยลองกินดูนะครับแล้วดูกันว่าจะเป็นยังไงนะวิธีทำก็ง่ายมากนะครับเราเอามันฝรั่งนะครับปอกเปลือกก่อนแล้วไปต้มนะครับเนี่ยเราต้มแล้วนะครับเพราะว่าผมจะให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยเอาเนี้ยไปต้มต่อนะครับมาอย่างแรกคือเราบดก่อนเดี๋ยวต้องตัดก่อน เราตัดมันก่อนอ่ะเพราะว่ามันจะได้บดง่ายพอเราต้มมันอ่ะจะทำมันบดหรือจะทำอะไรอ่ะให้โคตรเปื่อยเลยนะพยายามอย่ากึ่งๆเพราะว่ามันจะบดยากมันฝรั่งเนี้ยเป็นอะไรที่จริงๆดีมากนะเดี๋ยวผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังตอนนั้นผมไปเรียนที่อังกฤษผมเคยบอกเลยใช่ไหมผมไปเตะฟุตบอลน่ะผมอยู่ทีมมหาลัยอ่ะเขาจะมีคนหนึ่งเป็นแบบนักเรียนแพทย์มาช่วยดูแลเราแบบโภชนาการให้เรากินเลยแล้วเราต้องแบบทำตามเขาจะมีอาหารเสริม มี training plan มาให้เราตลอด คืออย่างอาชีพเลยดีมากเลยนะ แล้วก็ใช้แบบโรงพยาบาลของมหาลัยดูแลเราอะนะครับ เราก็จะเบิกพวกอาหารเสริมเบิกอะไรได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าไอคนที่จะมาดูแลเราก็จะมีอาจารย์ แต่เขาจะส่งคนเด็กนักเรียนปี 3 ปีอะไรของเขามาดูแลเราก็จะเขาจะเก็บ stat เราไว้ทุกอย่างนะครับ แล้วผมจำได้เลยว่าปกติเขาจะให้เรากินเส้นพาสต้าแบบเส้นสปาเกตตี้ มักโรนีสลัดอะไรเงี้ยก่อนแข่งอะไรเงี้ยแต่ว่าทางอาจารย์อ่ะเขาเก่งเรื่องชีวะมากอ่ะเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันฝรั่งกินมันฝรั่งช่วยได้เยอะมากมันเป็น energy ที่แบบย่อยง่าย แล้วมันก็ไม่ได้ย่อยง่ายเกินไปคือ energy เราก็ยังพออยู่ตื่นเช้ามาผมจำได้เขาจะให้กินข้าวโอ๊ตก่อนหลังจากข้าวโอ๊ตเสร็จปั๊บเราก็จะไป training นู่นนี่มีการกินโยเกิร์ตบ้างมีอะไรบ้าง แล้วก็ก่อนแข่ง4โมงที่อังกฤษอ่ะเขาก็จะให้กินมันฝรั่ง potato salad บ้างเส้นพาสต้าบ้างขอแต่ต้องมีมันฝรั่งอ่ะ performance มันก็ดีขึ้นจริงนะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะแบบมีพลังงานไปทำอะไรจะไปวิ่งจะไปปั่นจักรยานจะไปอะไรอ่ะบางทีเราจะไปกินพวกอะไรที่เป็นน้ำตาลเยอะเกินไปแบบไอ้พวกเยลพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้แต่มันณตอนนั้นไงที่เราต้องใช้พลังงานตอนนั้นเลย แต่ถ้าสมมติแบบ1ชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนในกีฬาหนักๆมันฝรั่งเนี้ย the best อ่ะเราบดให้ละเอียดเสร็จปั๊บนะครับจริงๆ ถ้าท่านผู้ชมมีแป้งมันสำปะหลังก็ใช้แป้งมันสำปะหลังนะครับแต่วันนี้ผมไม่มีนะผมคิดว่าผมมีแต่ผมไม่มีนะครับก็จะใช้แป้งข้าวเจ้าแทนนะครับอะไรก็ได้ที่ทำให้มันเกาะตัวได้ดีนะครับจะใช้แป้งอเนกประสงค์ก็ได้ เพราะว่าเราทำเส้นพาสต้าเราก็ใช้ได้ แต่คือผมอยากให้มันเกาะตัวมากกว่านะครับเราก็จะใส่แป้งลงไป ประมาณเท่านี้นะถ้าเป็นแป้งมันสำปะหลังอะแต่ว่าพอเป็นแป้งอันนี้เราจะใส่เพิ่มมาหน่อยนะครับโอเค แล้วเราก็บดให้มันเข้ากัน เป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเห็นว่ามันจะร่วนๆอย่างเงี้ยนวดให้มันเข้ากันก่อนนะ มันจะได้ไม่เป็นก้อนแป้งก้อนมัน กลิ่นหอมดมดูดิ ใส่เกลือหน่อยนะครับ โอเค คือมันฝรั่งมันก็ทำให้เกาะตัวดีอยู่แล้ว อย่าปรุงอะไรมากตอนนี้นะ จริงๆ ถ้าจะใส่น้ำมันงาก็ใส่ได้ แต่ผมเป็นคนชอบให้เส้นมันไม่ค่อยมีรสชาติ จะใส่น้ำตาลก็ได้นะครับ นิดนึง เกลือนิดนึงกำลังดีนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงด้วยน้ำตาลนิดนึง อย่างที่ผมบอกตอนหุงข้าวบางทีผมใส่น้ำตาลลงไปหน่อย พอทำเส้นใส่น้ำตาลลงไปหน่อยจริงๆไม่เคยได้รสชาติหวานเลย มันแค่เหมือนตัดรสฝาดออกไป คลุกให้เข้ากันนะครับ แล้วถ้าเราอยากให้เส้นนุ่มนะท่านผู้ชม เราก็ใช้น้ำอุ่นๆนะครับ ผสมมันจะช่วยทำให้เส้นมันนุ่ม เหมือนบัวลอยอะ feel นั้นนะ พอเรานวดเริ่มโอเคนะครับ เราจะใส่แป้งอเนกประสงค์ไปนะครับ เพื่อให้มันติดกันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเราลองแล้วมันไม่ค่อยติด นี่ แป้งลูกพี่มาแล้ว
ทำไมถึงเรียกแป้งลูกพี่
ก็มาจัดการให้ไง
อเนกประสงค์ทุกอย่างไง
เนี่ยอเนกติดเลยว่ะส้ม เดี๋ยวผมให้ส้มนวดให้แป๊บนึงก่อนนะครับ ครัวจอสร้อยป่ะครัวเราอะ
ทำไมอะ
ร่วมด้วยช่วยกัน โอเค
ร้อนนะ
ระหว่างนี้นะครับ นี่ผมให้ท่านผู้ชมดูจริงๆเลยนะ ต้องต้มเส้นก่อนนะครับ เพื่อมาดูว่าเส้นเราเหนียวพอไหม ไม่พอ เส้นหัก เดี๋ยวผมจะชิมเส้นก่อน แต่รสชาติ work ว่ะรสชาติอร่อยเลยท่านผู้ชมแต่แค่มันยังไม่เหนียวตอนนี้ผมใส่แป้งอเนกประสงค์เพิ่มนะครับอร่อยว่ะส้ม อร่อยเลยอ่ะ
ครัวทดลองทำ
อร่อย โคตรเป็นไงบ้างเหนียวปะ
เหนียว
โอเค ท่านผู้ชมครับตอนนี้ระหว่างที่ส้มนวดแป้งอยู่นะครับส้มมันนวดแป้งเก่งมากเพราะว่ามันนวดผัวทุกวัน หน้าช้ำมาเลยผมจะมาทำซอสนะครับอันนี้คือเมนูที่ผมไม่เคยทำนะผมแค่อยากกินเมื่อวานผมนั่งดูคลิปแล้วผมอยากกินก็เลยจะมาลองทำดูแกะสูตรดูเราจะสับกระเทียมก่อนนะประมาณสัก 2-3 หัวพอ แล้วก็ต้นหอมนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะใส่ต้นหอมไม่เยอะนะเพราะผมชอบกินต้นหอมตอนเด็กไม่รู้เป็นไรแค่ได้คำว่าต้นหอมต้นหอมภาษาอังกฤษมันคือ spring onion ใช่ไหมผมแบบได้ยินคำว่า spring onion ผมก็ตื่นเต้นแล้วใช่อยากกินแล้วหรือ chive อะไรเงี้ยแล้วแต่จะเรียก
เนี่ยได้ละ
โอเค ปั้นเลยแล้วก็เอาต้นหอมเนี่ยใส่ลงไปนะท่านผู้ชมนี่ ผมนั่งดูคลิปเมื่อวานแล้วผมอยากกินเลยอ่ะผมโทรบอกส้มเลยเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินญ็อกกี้อยู่แล้วแล้วผมเคยทำญ็อกกี้มาแล้วผมก็คิดว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราลองมาทำแบบเส้นแบบนี้บ้างดีกว่าเสร็จปั๊บเราก็จะใส่พริกป่นลงไปหน่อยเพราะผมชอบกินเผ็ดๆอยู่แล้วเรา ground chili กับ hot chili นะครับน้ำตาลหน่อย ผมจะใส่น้ำมันงาลงไปอีกนิดนึงด้วยนะครับ เพื่อความหอมแล้วผมเอาถั่วเนี่ยนะครับถั่วลิสงแบบเป็นถุงๆแบบนี้ท่านผู้ชม แล้วก็มาคั่ว พอคั่วได้ที่นะครับเราก็จะเอาถั่วมาใส่นิดนึง ประมาณนี้โอเคแล้วก็เอาน้ำมันรำข้าวนะครับ มาอุ่นให้ร้อนเดือดๆหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทใส่ในนี้นะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันผสมรวมกันได้ดีนะครับชอบกินเผ็ดใช่ไหมเราจะทำเผ็ดๆเลย
หอมอ่ะ
แล้วก็ใส่โชยุลงไปนิดนึงนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมผมจะเอาไปต้มก่อนปั๊บอันนี้น่าจะขาดปะ เฮ้ย น้ำมันมาแล้วแล้วเราเทใส่นี่นี่นะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะคลุกให้เข้ากัน โอ้โหกลิ่นแรงใส่น้ำมันงาเพิ่มนะครับ อร่อยแล้วก็ที่ผมเอาวันนี้มาวางไว้ข้างๆยังไม่ใช้หมดเนี่ยท่านผู้ชมต้องคิดให้ใช่โอ้โหแม่งเปลืองหรือเปล่าไม่นะครับผมจะเอามาใช้ตอนสดๆต่อนะครับให้มันมีความสดชื่นอยู่ด้วย โอเค นี่นะครับท่านผู้ชมเส้น ดูดีไหม
ดูดีมาก
และนี่คือซอส แล้วเดี๋ยวเราจะตักซอสใส่ไปเหมือนอุด้งยักษ์แต่เป็นมันฝรั่ง นี่
โอ้ยตะเกียบน่ารักมากเลย
จะเก็บเซเลอร์มูนของน้องผมนะครับ โอ้ยน่ากินมากอ่ะ
I'm looking for a way. I keep falling down deep into a lonely void and I can't get out. Hope for something magical, 'cause no one else seems to even bother. Looks like I'm on my own, facing this loneliness. It is hard to be found when no one's looking. I am feeling left out and I keep screaming. No one ever understands it. Feels like I became Atlantis, hidden from the world. I'm looking for a way. I'm looking for a way. I'm looking for a way.
กลิ่นหอมมาก
ร้อน
มากอร่อยไม่ร้อนผักชีอีกนิดนึงนะอร่อยเลยเมนูเนี้ย work นะรสชาติหวานมันเค็มมีความเผ็ดนิดเดียวนะไม่เยอะแต่หอมอ่ะแล้วเส้นอ่ะมันหนึบรู้สึกแบบแน่นดีแต่มันนุ่มนะแต่แน่นน้ำจิ้มเนี้ยอร่อยสุดอ่ะ
อืม
จริงๆผมชอบเลยอ่ะเส้นดีมากเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่รู้สึกว่าโอเคอ่ะ feel เหมือนเส้นใหญ่กับเกี๊ยมอีผสมกัน
ก๋วยจั๊บเปล่า
คล้ายๆ feel เหมือนกินก๋วยจั๊บเอาไปแทนก๋วยจั๊บได้อะอยากให้ลองซอสอะส้มลองกินดู รสชาติดีมาก
เพิ่งเคยกินครั้งแรกด้วยเหมือนกัน
ใช่ป่ะ
อืม
ไม่น่าเชื่อฮะ
ซอสอร่อยมาก
ซอสอร่อยมาก
อืม ดูเหมือนกิน
ไม่น่าเชื่อ
ติอย่างเดียวเลยนะคั่วถั่วไม่สุก
รีบ
นอกนั้นอร่อยหมดเลยพี่
อร่อยจริงแต่ถั่วไม่สุกจริง
ถั่วไม่สุกอร่อย ใช้ได้เลยพี่ สุดยอดสุดไอเดีย ถ้าเราเปลี่ยนมันฝรั่งเป็นผักได้ปะ
ผักอะไร
ผักโขมอย่างเงี้ยบรอกโคลี่
มันก็ได้นะแต่มันฝรั่งมันเป็นแป้งอยู่แล้วไง
อืม
มัน starchy อยู่แล้วมันก็ได้กำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมุติแบบมีอะไรที่เราใส่ในซอสเพิ่มได้ถ้าไม่ใช่ลองคอมเมนต์มาบอกเลยดิ
ซอสต้มยำน้ำข้น หม่าล่า
มาล่าได้ชัวร์ใส่แตงกวาน่าจะอร่อย
ใช่แตงกวาสับ
แตงกวาทุบแตงกวาสับเนี้ยอร่อยว่ะ ชอบเลยกินกับข้าวยังได้อะน้อยครั้งนะที่ผมกินหมดอะทำไมมันอร่อยจังวะ
คอมเมนต์มานะคะหนึ่งหิว สอง
อร่อยจริงท่านผู้ชมลองทำกันวันนี้เลยไม่อยากเชื่อเลยมันแค่ผมหิวเมื่อคืนผมดูแล้วผมน่ากินก็วันนี้เลยมาทำก็คิดว่าอร่อยอ่ะเพราะผมชอบกินญ็อกกี้อยู่แล้วไงแต่ไม่คิดจะอร่อยขนาดนี้
เออถ้าเอาไปทำญ็อกกี้อ่ะหนูว่า
ญ็อกกี้มันทำแบบนี้อยู่แล้วไงแต่เรามาทำเส้นกินกับซอสจีนหน่อยท่านผู้ชมลองดูนะครับผมว่า
อ๋อ
work อ่ะคือมันอาจจะฟังดูเหมือนแบบใช่เหรอวะผมทำเมนูอื่นยากกว่านี้ฮะเมนูเนี้ยผมให้ top เลยนุ้ยที่ผมทำช่วงหลังเนี่ยอร่อยมากท่านผู้ชมลองดูนะอร่อยจริงแล้วเดี๋ยวอยากให้ผมทำอะไรอีกก็ลองส่งคลิปมาให้ผมดูก็ได้เผื่อบางทีผมดูแล้วผมอยากทำอ่ะขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมให้ ทีมงานมาช่วยกันทำกันต่อเดี๋ยวกินกันนะครับ ไม่มันก็ไอ้นี่นะเว้ย
ก๋วยเตี๋ยว
มันไปโดนน้ำไง
ในโซ
อร่อยจริงไม่น่าเชื่อไปไม่เชื่อเลย
หนูก็ยังไม่เชื่อ
เส้นฮะไอ้น้ำฮะ
ไงน้ำซุปดี
ใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ เห็นพี่แบบใช่เหรอวะน่าจะเข้า